นนทบุรี ดร.สิทธิศักดิ์ เจียวพงษ์พิพัฒน์นำตุ๊กตาจำนวน 450 ตัว มามอบให้กับโรงเรียนวัดแคในเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2569 ณ หน้าเสาธงโรงเรียนวัดแคใน ตำบลบางกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี วันที่ 9 มกราคม 2569 เมื่อเวลา 10.00 น.ดร.สิทธิศักดิ์ เจียวพงษ์พิพัฒน์หรือดร.ประธานชาติ ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์คณะกรรมการ กรรมาธิการการศึกษาการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมของวุฒิสภา ประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรปลายบาง และประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์คณะกรรมการการตรวจสอบและติดตาม การบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางศรีเมือง พร้อมด้วยนายสิริโชคเกี่ยวพงศ์พิพัฒน์กตตรสภ.บางศรีเมือง ได้นำตุ๊กตาจำนวน 450 ตัว มามอบให้เด็กๆเพื่อเป็นของขวัญในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2569 เป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆโดยมี นางสิริกัญญา สุพุทรี ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดแคในและคณะครูอาจารย์ร่วมรับมอบ นอกจากนี้ ท่านดร.สิทธิศักดิ์ เจียวพงษ์พิพัฒน์หรือดร.ประธานชาติยังได้จับรางวัลมอบให้กับเด็กๆเนื่องในวันเด็กแห่งชาติอีกด้วย ในวันเด็กปีนี้ ทางโรงเรียนได้รับเกียรติจากดร.วรา โมรเสถียร นายกเทศมนตรีตำบลบางกลาง มาเป็นประธานเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2569 ของโรงเรียนวัดแคในอีกด้วย ด้านดร.สิทธิศักดิ์ เจียวพงษ์พิพัฒน์หรือดร.ประธานชาติท่านได้กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า วันนี้กระผมได้เล็งเห็นความสำคัญของเด็กมาโดยตลอด และวันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2569 กระผมได้นำตุ๊กตาจำนวน 450 ตัว มามอบให้กับเด็กๆโรงเรียนวัดแคใน เพื่อสานต่อให้เด็กๆได้มีความสุข ของวันเด็กในปีนี้ วันเด็กปีนี้ขอให้เด็กๆทุกท่าน ทุกคนมีความสุข และเป็นคนดีของสังคม ขอให้เด็กๆทุกคนเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพ และวันนี้เป็นวันเด็กของท่าน ขอให้ท่านสนุกสนานรื่นเริงกล้าแสดงออก ในทางตรงและสร้างสรรค์ และมีระเบียบวินัยมีความรับผิดชอบตนเอง เสริมสร้างให้เด็กๆและเยาวชน มีการพัฒนาเต็มศักยภาพ ทั้งร่างกายอารมณ์สติปัญญา ให้มีคุณภาพดีมีอนามัยที่สมบูรณ์ห่างไกลจากยาเสพติด นอกจากนี้ยังมีผู้สนับสนุนอนุเคราะห์จากบุคลากรห้างร้านหน่วยงานต่างๆมาช่วยสนับสนุนอาหารเครื่องดื่มของขวัญต่างๆมีการละเล่นบนเวที เล่นเกม และการบริหารอาหารเครื่องดื่มแจกของขวัญอื่นๆอีกมากมาย วันนี้มีความสุขมากได้เห็นรอยยิ้มเด็กๆและเห็นความสุขของเด็กๆเพราะวันนี้เป็นวันของเขาก็คือวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2569
ศึกษาอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมของวุฒิสภานะฮะ วันนี้ก็เนื่องด้วยเป็นวันเด็กแห่งชาตินะฮะ จริงๆแล้วคือ 10 มกราคม 69 แต่เราจัดกิจกรรมให้วันที่ 9 มกราคม 69 ก็เมื่อเช้าผมก็เดินทางไปมอบตุ๊กตาจำนวน 450 ชิ้น ให้กับโรงเรียนวัดพุทธธรรมโมดแล้วก็มาที่โรงเรียนวัดแคในนะฮะ มอบตุ๊กตาเช่นกันก็วันนี้มีความยินดีมาแล้วมีความรู้สึกว่ากลับไปเหมือนเด็กอีกครั้งหนึ่งก็บรรยากาศเก่าๆกลับมาแต่ก็ ต้องยอมรับว่าเด็กวันนี้มีความสนุกสนานแล้วก็ ชอบกับกิจกรรมที่ทางโรงเรียน แคในจัดนะก็รื่นเริงแล้วก็มีของขวัญเยอะแยะมากมายตลอดจนคุณครู ก็มีความสนุกและผู้ปกครองที่มาร่วมก็ มีความปลื้มปิติกับเด็กนักเรียนของตัวเองบุตรหลานตัวเองที่ได้รับรางวัลไปมากมายก็ แทบจะไม่รู้จะพูดยังไงของขวัญเยอะมากนะในกิจกรรมวันเด็กในครั้งนี้ก็ยินดีกับ เด็กนักเรียนทุกคนที่ได้รับของขวัญเนื่องในวันเด็กแห่งชาติปีนี้ครับขอบคุณครับ
คุณครูสุปานีวันนี้เป็นตัวแทนของคณะกรรมการนะคะที่ได้มาร่วมงานทุกปีแล้วก็เห็นว่าเล็งเห็นว่าท่านดร.ชาติมีความสนับสนุนเมตตาโรงเรียนวัดแคในตลอด
ครับ ครับ ครับ
แล้ววันนี้ขอเป็นตัวแทนของโรงเรียนวัดแคในให้ท่านและครอบครัวมีสุขภาพแข็งแรง
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
มีอะไรก็ยินดีครับคุณครู
ได้ค่ะ
ก็เรา ดูแลท้องถิ่นของเรา
เพราะว่าท่านดร.ชาติเป็นแรงและกำลังใจของเด็กนักเรียนและของคุณครูแต่ละท่านเพราะท่านมาให้การสนับสนุนของโรงเรียนวัดแคในตลอด
ครับ ได้ครับ ได้
ท่านผอ.และคณะคุณครูก็ต้องขอขอบคุณ
ครับครับ
อีกครั้งนะคะขอบคุณอีกครั้งนะคะ
มาอีกครั้งครับ
สหรัฐแก้วตาหัวหน้าข่าวรายงานจากจังหวัดนนทบุรี